โอเค สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา World กัน World of Tanks กับ tier เล็กๆ tier ที่ไม่มีใครเล่นนะมั้ง ไม่รู้ใครจะเล่นกันหรือเปล่า คือติด tier สี่กับ Type เฮา Type เก้าห้า Heavy ติดเท่าไหร่วะเก้าตอนนี้ เก้าพันสี่ร้อย ค่าวิจัยมันต้อง หมื่นสี่พัน กว่า <laughs> ตอนนี้อยู่ สี่พันเจ็ดร้อย เออ เล่นไปสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เล่นในกีตาร์แล้ววะเนี่ย ดูสถิติ เออเอาไหนอะ เดี๋ยวๆไปเนี่ย ที่มีในโรงรถแหละเออตรงไหนวะอีโกะชายกับนี่กระทายก็หาเล่นไปยี่สิบห้าเกมก็ได้ สี่พัน เอ้ย เก้าพัน ละ เร็วไหม แล้วก็ได้อันดับหนึ่งเฮ้ยสุดยอดชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อ่าได้ยิงเยอะด้วยเนี่ยวะได้ในหมดแล้ววะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย ตอนนี้ฮะ Type เก้าห้าหนซังแห่ง เรียกว่าอะไรวะความทรมานกว่าจะถึงเทพเทพ โอ อี โอ ไอ เขาเรียกฝรั่งเขาเรียก โอ ไอ ป่ะทางเราเรียก โอ อี เออเออนี่ลืมไปเลย ไอ เจ็ด ครับสมัยที่ค้างไว้แล้วก็เห็นหมดเวลาช่วงการเช่ามันเอาไปเล่นกับการลบอาละวาดซึ่ง พวกเราไม่ค่อยเล่นหรอกเนาะเข้าเข้าไปก็เสียตังค์ได้ตังค์ไอ้โหมดอาละวาดไอ้โหมดครอบครองไม่เท่าไหร่แต่โหมดไอ้อะไรลายักษ์เหล็กอะ เสียเป็นสามสี่หมื่น <laughs> นี่นี่ขนาดคันเดียวเนี่ย คือขายไปพวกภาพเลยโอเคเราปลดประจำการดีกว่าเพราะว่า พลรถเราก็มีเยอะแล้วเนี่ยไอเจ็ด อ๋อไม่มีเลยดีกว่าโทษทีเอาเก็บไว้ดีกว่าเนาะเก็บพลรถไป ก็นี่ถอดซะ ถอดกางเกง ส่งไปค่ายทหารโอเคได้หมื่นหกหมื่นหกนี่ค่ากระสุนนะ ถอด โปรดทราบนี่เป็นพาหนะที่มอบให้เป็นการพิเศษคุณจะไม่สามารถซื้อได้โอ้กูเล่นใหม่ก็ได้ปะ อ้าวเตียงไม่พอโอเคกดก็ได้วะ ถอด ส่งเป็นทหารนั้นปลดทิ้งเลยแล้วบนรถเรามีเยอะมาก จนตอนนี้ไม่รู้จะใส่คันไหนบ้างเพียบเลย ทาร์ โอเคลาก่อยครับ อ่าไปเล่น Type เก้าห้า Heavy ต่อดีกว่าเอาจนได้ไปเนี่ยสักเกมแล้วกัน หรือเป็น sample เล่นไม่ดีหรอกครับ noob แล้วก็ชอบพานคนอื่นไปทั่วยอมรับเลย <laughs> ไม่รู้ดิมันไม่มีใครช่วยกันเลยอ่ะ ก็บอกว่าช่วยคนอื่นก็ช่วยนะแต่ว่าจะช่วยทีไรเนี่ยคนไม่หายทุกทีแล้วเขาวิ่งเร็วกว่าด้วยนะไอเนี่ย คือ Type เก้าห้าเนี่ยมันจะโคตรช้าเลย <laughs> ช้ายี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ อัตราเครื่องยนต์นี่ถือว่าต่ำต่ำสุดๆเลย น้ำหนักพิกัดสูงสุดยี่สิบเก้าโอ้ โอ้ไม่ไหวแล้วคือมันอัตราแรงม้ามันต่ำมากคือเลี้ยวเลี้ยวไม่เท่าไหร่แต่ว่าอัตราเร่งตอนวิ่งวิ่งตรงมันจะช้าช้าสุดไม่ทันกินเพื่อนนะแล้วปืนนะฮะคือปืนแบบ เอ็ม เอ็กซ์ สี่สิบ มันเจาะเจ็ดสิบ เจาะ tier สี่ได้หลายคันนะก็หลายคันพอ tier ห้าเนี่ยครับหมาครับ นี่ เกาะสามสิบห้าเกาะตัวถังสามสิบห้าก็คือ ใครๆก็เจาะได้ปะ <laughs> แล้วตัวใหญ่ดีอย่างเดียวคือเลือดเยอะฮะแล้วก็ยิงเร็วเร็วเหมือนกันเนี่ยสิบเจ็ด วิ คือประมาณ สามวิ สาม สามจุดห้าเนี่ยส่วน เอ็ม เอ็กซ์ สี่สิบจะโหลดประมาณโอ้ผมเคยเล่นวันหกวิอ่ะคืออะไรวะ <laughs> คือเทียสี่มันก็น่าจะยิงยิงเร็วปะอย่าง Panzer สี่ ดี เงี้ยมัน โหลดโคตรเร็วเลย โหลดประมาณสี่วิกว่าอืมแล้ว เอ็ม เอ็กซ์ สี่สิบนี่แบบโอ้โหกว่าจะโหลดกว่าจะเล็งเนาะ เฮ้ยเลยโอเคไปเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวระหว่างเล่นคือช่วงโหลดโปรแกรมจะมีปัญหางั้นเราก็พักไว้แป๊บนึงเดี๋ยวมาต่อ โอเคเข้าเกมแล้ว ตอนนี้ เอฟ พี เอส อยู่ที่ก็ยี่สิบหกก็ถือว่าโอเคตามไม่ละเจอ tier ห้าครับศัตรูเราคือเชอร์ชิลไอ้เหี้ยนี่อัดยากแน่เลยเอาหัวหัวอะไรไปดีวะ กล่องกลุ่มเข้าไว้ครับเรา เกาะไม่มีมีแต่ปืนเราต้องช่วยเขายิงอย่างเดียวการมีค่า เดี๋ยวสิ
さあ出撃。
ชิน การจะเล่นอยู่ก็ เอฟ พี เอส ประมาณยี่สิบสองก็ ดีไม่ดีตาลายนะครับโปรแกรมก็ เนี่ยลงศพประจำบ้าน <laughs> มันกล่องใส่ยา เป็นกล่องที่ผมชอบมากเลยยิงระเบิดตาย อยู่ทีเดียวมาที่เดียว tier สามไอ้ cruiser สามที่เดียวยิงแบบ ปั๊บเดียวจบ คือเอ ที่ก่อน เจอสี่สาม ฮะ เออ ไม่ ไปหยอก <laughs> ไม่ใช่ซะหน่อย ไม่ ไม่ใช่ชิวจริงๆตาย ตายก็นะครับผมไม่ใช่เทพโดยเฉพาะไอ้รถที่เล่นยากๆหน่อยนะ ไม่ค่อยดีเลย เนี่ยเสียเดี๋ยวที่ห้าหนักๆสบาย แหมตีเพียง คนระเบิดใช้ไม่ได้ตามง่ายมัน
射撃命令を。違う射撃目標を探すぞ。装甲を貫通。射撃目標解除。射撃用意。
โอ้โหที่จะยิงเข้า
装甲が熱いようだ。貫通しなかったぞ。何、弾き返されたぞ。
โอ้
貫通しないだと。跳ね返されたようだな。
เดี๋ยวเดี๋ยวใครยิง จากข้างหลัง ข้างใคร เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออีดอกไทยเก้าห้ายิงคู่เดียวกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ว่าอยู่ รีบมาเนี่ย อ๋อป้อมป้อมจริงอยู่ข้างล่างป้อมเทียมอยู่ข้างบน <laughs> แม่ถามว่าทำไมมันต้องมีป้อมล่างด้วยคือญี่ปุ่นเขาออกแบบมา เออ เขา เออ ข้างบนแม่งสู้กันอาตาจอน เอ้า เออเฮ้ยได้สะสมของกินอร่อยนะ ชิบหายเอามาไม่หายสักที ซองเรือไว้สักชั่วโมงครับดูเอา เดี๋ยวข้างบนมีเคหกเคสี่ ผมจะจัดการมันวะ เจาะไม่มีปัญหายิงสามเดี๋ยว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 ขออยู่หน้าดีกว่า แค่นี้ เออ ว้า จะ เดี๋ยววิ่งวิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
まだ近くにいるはずだ。気を緩めるな。
อีชี้ อดเออ ครับทั้งเกมยิงได้คันเดียวบูเบอรีน นั่นก็คือไปแจมเขาแบบกระตุกเอี้ยกระตุกไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าเล็งไปปุ๊บไปแล้วโดนไปแล้วเรียบร้อย เออ เราจะได้อะไรกันไม่ได้ <laughs> ความประสบการณ์ก็ไม่ถึงแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้อ๋อสายญี่ปุ่นอ๋อ คือโบนัสไม่ถึงมันก็ไม่ให้นะ ช่วงนี้มีภารกิจไงครับปั้น พวกเอ่อตอนช่วงช่วงเนี้ยจนจนสิ้นเดือนพฤศจิกายนมันจะมีแบบ เพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับสายญี่ปุ่นยัน tier สิบถึงว่านะครับระบาดชิบเป่งเลยแล้วดูที่ห้าที่หกที่เจ็ดอ่ะปืนแม่งอย่าง โอ้โห โทษนะฮะ tier เอ่อ โอ อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ พี หรือว่า Expert เนี่ย <laughs> อี เอ็กซ์ พี มันย่อมาจากอะไร Experimental ก็ ไอตัวบ้านมันยิงสูร้อยนัดเดียวตายคือผมก็สงสัยอยู่ว่า damage มันแค่สามร้อยเอง ใช่ไหมแล้ว แล้วเลือดสูร้อยมันเท่าไหร่อ่ะเกือบสี่ร้อย นัดเดียวตายนะครับอันนี้ผมไปพยายามมาแล้วแต่อีบุย บุยมันโดนยิงนัดเดียวตายแน่ โอเคเดี๋ยวลองสักเกมแล้วกัน เฮ้ย เก้าพันหกไม่รู้จะถึงหมื่นเมื่อไหร่ แหม ส่วนกว้างครับแผนที่แผนที่โปรดของนักก้ม <laughs> คือญี่ปุ่นเขาก้มเกือบสิบห้าโคตรชอบเลย เอาเมื่อกี้มันบันทึกเหรอวะ โอเค แผนที่ส่วนกว้างครับแผนที่สุดโปรดของนักก้ม ไปที่สามดีกว่าที่ที่ก้มที่ปลอดภัยสุดละโอแอเซนซี ไอ้บ้าเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการคือ ตอนผมเล่นตะจอนอ่ะไอ้บ้าเนี่ยชอบมาวิ่งเก็บ เฮ้ยทีมไม่ไหนวะ เก็บคนเดียวเลย เย้ นี่เป็นใครเนี่ย ซูเจ็ดสิบหก เอ็ม อ่า เอ็มสามดี คือว่า เอ็ม สาม ดี กากนะฮะเจอ Type ก็ห้าไทยกากกว่าเดิม ตอนนี้ Type ก็ห้า Heavy ก็ครองแชมป์ถังที่กากที่สุดในบรรดาสี่แล้วแถมดันเป็น Heavy
射撃用意。
ยิงไปก่อนโดนไม่โดนก็ยิงไปก่อน เดี๋ยวคือมันเสี่ยงโดนตีแล้วนะ
敵が消えたぞ。射撃用意完了。射撃目標解除。射撃目標発見。射撃目標解除。
เออปล่อยเพื่อ อด อดครับอันนี้อดแล้วระวัง จอ เดี๋ยว สามแปด แลนเซอร์โอ้ ขอสเกลขอหน่อย ดอกเอ็มสามดีมันก็ จริงเว้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เซอร์สีดี สีดีเยอะ
射撃用意。
เฮ้ย เอาโดนเว้ย
やったぞ。
โอ้ย โอ้ตั้งไกลไม่จะไม่โดนแล้วเนี่ย เสื้อสีดี ฝั่งนั้นก็อ้าย อะไรเนี่ย เอ็มสำลี ช่วยไปเลย
履体が破損したみたいだ。
โอ้โหเชี่ย เห็นไหมโดนเลย เลฟิลเอ๊ะเลฟิลสิบแปดสองบีอีบ้าเอ้ยนั่งบังปัน งอบเลยงอบเลย ไม่ไปละไอ้เหี้ยโดนไปดอกเลยเข็ดเลย นี่แหละเลฟิลอยู่เนี่ย เลฟิลบีทู ก่อนนะ โอ๊ย เสียจอดทอด ส้มน้ำหนา
射撃命令。
ส้มน้ำหนา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแบบแบบเฮ้ยอย่าไป
次の射撃目標に用意を。
ปั๊บ
射撃目標解除。射撃用意完了。
เอาเลย เอาไอ้เวรเด้ง
弾が貫通しない。射撃目標解除。
เดี๋ยวนะคันนี้แล้วบูบลี
装甲が厚いようだ。
เด้ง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 
貫通しなかったぞ。
โอ้ย เอาคันไหนดีวะเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเราฟิวเลง เลฟิวสิบแปดบีทู ไอไอไอบ้านนี่เคยเป็นไอซีมาก่อนตอนนั้นก็โกงเอาเรื่อง
射撃用意。
อ้ายไม่โดนทีเว้ย
まだ近くにいるはずだ。気を緩めるな。
ไป รู้แล้วครับ ไปไหนต่อดีอะ ต้องไปล่าเลฟิวดีกว่า เดี๋ยวสู้แปดห้าเคหกไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า ช่วยมั้ง มาเด้อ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 สามสิบแปดทีโอ้เอา คืออย่าหวังล้านเลยครับเกมนี้ ซูแปดห้าก็ อูดเหรอ เฮ้ยมาอุดเข้าต้องหน้าป้อมตรงอ่ะ เออถ้ามาหันข้างก็ยากหน่อย หายแล้วแล้วซูแปดห้าเราไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา โดนยิงนะเป็น tier ห้า tier ห้าโดนยิงแล้วเควินจัดการไม่ได้ด่า มันจะไปทางไหนแล้วเนี่ย คือความเร็วมันช้าครับแล้วแรงม้าช้าขนาดนั้นปีนเขาจะหวังจะได้เลยเนี่ย อ่านายเดลฟิล แดกกริวไปแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันไม่รู้ว่าแกเป็นใคร แต่ฉันจะเจอแกเมื่อไหร่จะแดกเลยทั้ง เจอเดอะฟิลแล้วฮะ คราวนี้เป็น ชิฮิกลางของเรานะ เราต้องต้องจัดการ อ้าวสามคันแล้วเคโบเข้าไปแล้ว ครับ เดี๋ยวต้องจัดการคือล้างแค้นให้เพื่อนพ้องเดอะฟิลมันเก็บไปห้าแล้วเนี่ย เนี่ยฮะอัตจรพรีเมียมเขาถึงไม่อยากทำพรีเมียมอัตจรนะยิ่งเทียบแบบยิ่งแล้วใหญ่ เอาหน้ามันสวยๆ มองโลกได้ ครับ <laughs> คือหันไปก็ตูมตูมอ่า เอ็ม แปด เอ หนึ่ง ช่วยที เจอเลย เจอแล้วครับเลฟิลตัวแสบ เจอปุ๊บโดนจับปั๊บ คือ เอา ได้เวลาเล็งก็เนี่ยโดนเขาแย่งไปแล้วเควีหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เหรอเชี่ยแล้วไปดีกว่า คือพี่น้องช่วยผมด้วย เอ่อซูแปดห้าช่วยกูดี อ่า มันก็เลยยิงเควีหนึ่งเก็บรอได้แป๊บเดียวแล้วก็เดิน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยิงแน่งดิ เอออ่ะอะไรนะครับมัน cover โอเคเราไปบังทีนึงโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เล็งเขาแล้วนะ มัน โอ้ เสียงร้อยยี่สิบสองมมฮะ ต้องระวังเลยนัดเดียวหาย คือไม่เชื่อก็จะทันนะครับไทยเงาเงาเดี๋ยวสี่สิบเก้าวิมาดูแล้ว เนี่ยโอ้ ฟักเสีย โอเคฮะเมื่อกี้ ผิดหวังมากคือวิ่งยิงไปสิบนัด โดนไม่โดนไม่รู้อะคือไม่โดนเลยมั้งไม่โดนใครเลยคือไม่รู้ดิคือยิงไปปุ๊บแล้วมันก็หายไปเลย <laughs> ยิงไปสิบนัดโดนเข้า โดนสามเข้าหนึ่ง กากว่ะ เขาก็เลยไม่ให้โบนัสเพิ่มเลยเห็นไหมอีดอโอเคก็แค่นี้กันครับสำหรับ Type เก้าสิบห้า Heavy รถถังที่ กากที่สุดในบรรดา tier สี่แล้วกากกากที่สุดแล้วอะเออดีดีวิวว่ากากนะเจอไอ้นี่กากอีกโอเคเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ see you yeah.
ช่วง intense เลย คือตัวคนเดียวแล้วครับแล้วมาทีด้าเพิ่งมาช่วยด้วยครับมาทีด้า นี่คือ
敵を見失った。気をつけろ。
นี่ครับนี่คือท้ายเก้าห้าเตรียมตัวระวัง จอ โอ้
射撃用意。撃破確認。次の敵に備えろ。射撃命令。砲弾直撃。射撃目標解除。
เซอร์ ขับตาเรียบร้อยเรียบร้อย โอเคสุดยอด ต่อต่อ ไปแล้ววะ เว้ย ลงไปทีเดียวตายครับ พี่ด้ามถอยกันดีกว่าไหม ไม่อ้อมหน่อย ไม่ไหวเลย Please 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 what the fuck please please มาทำไมที่นี่
射撃用意。
อืม
砲弾直撃。当たったぞ。
โดนครับโดน เอ่อ โอ้
ナイスショット。
ช็อก ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงมาจิด้า โดนกราม โทษทีมาจิด้าช่วยไม่ได้จริงว่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สู้เถอะ จบตรงนี้ได้ไหมเนี่ย กับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเลย อ๋อ ว้า ช้า อ้าว เจ็ดแปดสิบเลย คือตอนนี้ไม่มีใครช่วยแล้วครับเราต้องแป๊บ เหลือในบ้านทำได้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ยอม ดูที่เลือดก่อน แล้วเราไปป่วนเอ เอ ซี ยู แล้วก็มาจิด้าดีกว่า เอาเว้ยตาย เว้ยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ชี้เป้าให้ดีต้องพูดไส้ตัน โอ้
射撃。
เอา
この車両はもうダメだ。さっさと脱出するぞ。
มันทันน่ะเลื่อนเลยห้าสิบเจ็ด มันจอดเท่าไหร่อ่ะเออแต่ก็ดีนะทำได้สามเฮ้ยเหลือสามคันเองสุดยอด ไปต่อเลยครับทีม ไปดูใครเดียไปดูเออทีแปดศูนย์ กินเก่าครับทีแปดศูนย์ โอ้โหปืนนี้เลย ปืนอะไรของคุณ ปืน ปืนมาก ปืนสามสิบเจ็ดมม autoloader เออโหลดห้านัดครับยิงนัดชุดแรกคือสามชุดชุดสองคือสองนัดเจาะสี่สิบห้าจะทำอะไรเขาได้ เดี๋ยว มีอะไรผิดปกติออนได้ละ คือมันมีบั๊กนะ เก้าจุดหนึ่งสอง เนี่ยคือสมมติเราตายปุ๊บเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เราเลือกอย่างนี้นะ คือไอ้รถถังจะเป็นของคันอื่นแล้วแต่ว่าลองดู stat ตรงไอ้มุมซ้ายล่างมันจะเป็นของทีแปดสิบเลย เพราะอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นบั๊กเหมือนกันก็แล้วก็ ถ้าอยากแก้ไขก็กด ซ้ายขวาเอ้ยมองซ้ายมองขวาโอเค ขอให้ชนะด้วยครับ cap โอ้มัน cap คนเดียว เรา cap สองโอ้ชุบโอ้ยปืนอะไรวะทีแปดสองมา จอนครับจอนปะทะจอนอ๋อทีแปดสองแล้วก็เซ็กตันสองอ่ะหลบไปแล้ว เฮ้ยทำไมไม่อ๋อโดนมาที่หน้าเสร็จ ต้องค่ายหมดครับ โอ้เหลือตัวแข็งด้วยแล้วเราก็เหลือแต่พวกรัก เอาละ บอกด้วยคู่ก่อน ไม่งั้นตายครับมาทิด้าเก็บได้ทุกคันเลยไม่มีใครยิงเข้าได้นอกจากลักแล้วก็ซิกตัน โอเคทีมจะทีมได้ได้สามขอให้ได้ประสบการณ์เยอะๆเถอะจะได้ไป โอ อี เร็วๆ โอ อี เอ็กซ์ พยายามเจ็ดคนไทยชัวร์เราไปเถอะ ทีแปดสิบปืนดีที่สุดแนะนำมาสามสิบเจ็ดมมเอ้ยสี่สิบห้ามม วี ที สี่สามสี่ เจาะเจ็ดสิบห้าก็เอาพอถูไถครับเจาะมันด้าไม่เข้า เฮ้ยเข้าเด็กก็มีโอกาสเข้าอ่ะเออห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เวลาเอียงไม่ได้คือต้อง ยิงหลังมาทิด้าไม่เข้า เออ มาทิด้าเป็นถือได้ว่าเป็นเทพของ tier สี่เลยแหละ เพราะว่าได้ทั้งเกาะเกาะที่แบบเกาะของ เค วี เค วี หนึ่งอ่ะเกาะตัว เค วี หนึ่งอ่ะไปได้ อยู่แล้ว สบายเกาะขึ้นแล้วก็ เอ่อปืนของ ปืนรถตำรวจ โอเคครับ อันนี้ใคร cap อ่าโดน K เอ้ย ดี ดับเบิลยู ทู cap ใครนี่ไม่ได้เซ็นจากลัก ถ้าเก็บมาทีด้าไม่ได้นะเฮ้ยอย่าไปให้มันยิงดิ เอาครับดูความฉลาดของ ทีแปดสิบ คือโดนยิงเรื่องเฉยอยู่เลยถอยดิครับ มีทีออกโอ้ยเด้งเด้งเด้ง มาทีด้าไม่กาก ล้างแค้นผมทีเอาละครับ อ๋ออันนี้ยิงเข้าแค่นิดเดียวเองคือถ้าเมทิด้าบุกจบ นอกจากจะล่อมันมาอย่างเดียวอ่ะต้องการเดียวนอกจากจะล่อมาทิด้าออกมาอย่างเดียวแล้วพยายามอย่าให้มันยิงโดนเด็ดขาดไม่งั้นจบ มันหนาครับถ้าวิ่งมันทันถ้าวิ่งหนีทันก็ ไอ้ดีบิว เพราะในห้องเทสีไอ้บ้านนี่ถึกสุดแล้ว ดี ดับเบิลยู สองรู้สึกกากใช่ไหมมันวิ่งไล่ดูดูลักครับดูลักมันจะไปทำอะไร เฮ้ยขอน้ำหน่อยใจ โทษดีนะ โอ้ยโดนแล้ว เสียงอะไรวะปังปังโอ้ใกล้ตายแล้วสุดยอดเอาได้เถอะ หลอกล่อหลอกล่อ อือหือ ไปเดินโอ้โห อ้าวโอ้ยบ้า บีทีเจ็ดอาร์ตี้ครับยิงไม่โดน โดนก็ไม่เข้า ตายครับ เรียบร้อย เหลือลักครับลักคนเดียวที่พอที่โลกได้ หายแล้วบีทีเจ็ดอาร์ตี้ตายแน่แล้ว ถามว่าทำไมมาติด้ามันโหลดเร็ว ครับเร็วมาก เอาละครับลัก ลักตัวลบเรียบร้อยไปดิลักลักลักลบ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  จีเจนี่คืออะไรวะ คือจะเดอะเซ็กชั่นสองไม่ทำอะไรอยู่ ครับ เล็งเล็งสิพวก ยิงจอน มันบอกช็อตอาร์ตี้คือยิงจอน ไม่โดนครับโอ้โหชิบหายมันโผล่มาแล้วมันจัดจอนแน่เลยจอนจัดแน่ ดูมาทีได้เอ้ยชื่อลัก เดี๋ยวมึงเลิกหลอกล่อก็ได้ อ๋อโดนดอกแรกแล้วครับ หาที่เราเสร็จแล้วโอ้โหเล็งเล็ง ตุ้มไม่โดนเลิก <laughs> เลิก เลิกอาชีพจากจอนไปเป็นอย่างอื่นเถอะ คราวนี้ขึ้นอยู่กับลักอย่างเดียวแล้วไอ้รถช่วยได้หรอ เดี๋ยวจะบอกแท็กติกดีๆให้นะหนู <laughs> แท็กติกบ้าอะไรเลยบอกให้ล้อ ไม่โดนครับอย่างงี้ไม่โดนโอ้โห เอ้ย อีกนิดเดียว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หล่อเป็นชาติ มันที่ด้าบอกโอ้ไม่ไหวแล้วกู เล็งสิวะไอ้ โอ้ยเซ็กซันเซ็กซัน ขอให้ชนะเถอะนี่มันยิงไปห้าคันแล้วเนี่ยมึงจะเอาให้มันได้ยอดถังเนี่ยวะอ้าว <laughs> จบ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรัก คือหลวงพ่อเซ็กซันแม่งยิงไม่เข้าเลย โอเคจบข่าวครับผมนี้ให้รักหน่อย สุดยอดอะ ทำทะดำทะดำ ทำทะดำอันดับหนึ่งครับ เฮ้ยได้อันดับหนึ่งก็สุดยอดแล้วอย่าบ่น โอเค โอเคนี่ได้ค่าประสบการณ์แล้วดูดูค่าประสบการณ์ตอนมันเอ้มีนี่นะหูพันห้าคือแล้ว โออีจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม <laughs> ครับเสียเสียค่ายุทธปัจจัยแล้วซ่อมตีนไปตีนขาไป ไม่ใช่จะซ่อมรางกระสุนว่ามันจะแตกเออไม่ไหว ก็ top ห้องครับเรื่องค่าประสบการณ์แล้วก็ damage ก็ยิงไปเยอะเหมือนกันยิงไปเก้าห้าไปสามคันเอ้ยสามรอบ
ที่ยิงข้ามมันนะพี่มันยัง
แท็กซี่นี่ยิงไป โอ้ ทำไม่ได้ เอส ยู นี่ส่องให้จอนกินชัดๆเลยไอ้นี่ก็เกือบโดนล่อมานะ โอเคเกมนี้ จี จี
มันยิงตรงไหนอะ